สุดสดายจากสีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชานะครับ เห็นรถด้านหลังไหมครับ วันนี้เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวงนะครับ พนมเปญ และเห็นไหมครับ ก่อนที่เราจะจากสีหนุวิลล์ด้านหลังนี้ก็เป็นตึกร้างอีกแล้วนะครับ <laughs> ตึกร้างที่นี่คือมีทุกที่เลยนะครับ เห็นป่ะอันนี้คือทำแบบดีมากเลยนะ ถ้าเกิดทำเสร็จนี่น่าจะเป็นโรงแรมแบบราคาแพงได้นะครับเนี่ย โอ้เสียดายเนาะเม็ดเงินพวกนี้ แล้วที่ผมได้คุยกับคุณลุงขับตุกๆนะครับเขาบอกว่าพวกนักธุรกิจชาวจีนเนี่ยปลิดชีวิตตัวเองก็มีนะครับ เพราะว่าเอาเงินมาลงทุนโดยคำเชิญจากรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยเลยทำให้พวกเขาเนี่ยหมดตัวกันเลยนะครับ ก็เลยไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้ หลาย ๆ คนก็ปลิดชีวิต เดี๋ยวลองมาดูด้านข้างซิเขามีอะไรขายบ้าง ผมก็ใช้บริการรถเจ้าเดิมนะครับ อันนี้คือง่ายสุดๆแล้ว เห็นไหมเขาก็จะมีตารางบอก มีไปกรุงเทพด้วยนะครับ จากที่นี่ อ๋อไมโล เออ กินไมโลดีกว่า ไมโลกับโอวัลตินไม่มีมาม่าด้วย มาม่าเท่าไหร่ครับNo how much
អឺមួយត្រី30
3,000
អឺ
อ๋อ 30 บาท ไม่เอาดีกว่า เอาไมโล
មីឡូ
ไมโล
ត្រី30ណា
อ่ะ นี่
តិច
<laughs> แก้วละ 30 บาท เออ ร้านนี้ถูกอะราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับร้านลุงที่เกาะกงนะครับ อันนั้นคือแพงมาก เดี๋ยวผมหาตังค์ก่อนตังค์เขาค่อนข้างเยอะนะครับ ดูสิ <laughs> คือมันมีหลายแบงค์มากเลยนะ เดี๋ยวก่อน 3,000 1 2 3 เอาคุณ <laughs> โอ้ รถคันนี้เป็นรถเบนซ์ด้วยนะเนี่ย เห็นไหม รถที่เราจะไปน่าจะเป็นรถแบบนี้นะครับ เออ ผมซื้อตั๋วมาเท่าไหร่วะ ประมาณ 500 บาท ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ที่ผมจะนั่งอ่ะ มันเป็นรถแบบด่วนนะครับ มันขึ้นทางด่วน เขาก็เลยบอกว่าราคามันจะแพงหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นรถบัสแบบธรรมดาเนี่ย ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาท แต่ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง แต่อันนี้แค่ประมาณ 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันนะครับ ว่าการนั่งรถตู้ในสีหนุวิลล์ไปที่พนมเปญเนี่ย มันจะสะดวกสบายขนาดไหน ถ้าได้เป็นรถเบนซ์แบบนี้ก็ดีนะ <laughs> เออ อันนี้คือตรงเป๊ะ บอกว่าไม่เอาหวานน้อยนะครับ <laughs> ก็ทำให้แบบหวานน้อยมาก เห็นตอนเขาใส่นมข้นปะเออ ดีดี ผมคิดว่าคนกัมพูชาเขาก็น่าจะติดหวานเหมือนคนไทยปะอันนี้คือผมเดานะ จากที่ผมกินอาหารหลาย ๆ อย่างที่เนี่ย เหมือนเขาแบบทำอาหารทำเครื่องดื่มอะไรก็จะชอบแบบกินติดหวานกันอะแต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนคนไทยหรือเปล่าแต่คนไทยนี่คือน้ำทุกอย่างนี่โคตรหวาน เออและอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องดื่มเขาเวลาเราซื้อที่นี่นะครับ มันจะไม่ได้น้ำแข็งเยอะเหมือนบ้านเรา มันกำลังโอเคเลย น้ำเขาใส่ให้เยอะมาก
នៅវេលាម៉ោង 11:00នាទី
รถมาแล้วมั้งประกาศแล้ว
សូមអញ្ជើញដល់លោកអ្នកនាង សម្គាល់93 សូម 73 from Sihanoukville to Phnom Penh.
ไป เอาคุณ มานี่แหละปึ๊บ ดูดิที่นั่งน้อยมากเลยนะ ผมบอกเขาว่าผมจะเอาที่นั่งริมหน้าต่างนะ แล้วทำไมเขาให้ที่นั่งผมแบบนี้วะเนี่ย งงเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนั่งแค่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ดูซิว่าจะจริงหรือเปล่า อย่างรอบก่อนก็ เกินเวลาเพราะทางมันไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงจุดพักรถนะครับ ไม่มีอะไรเลยอะ เงียบมาก ดูสิ <laughs> ไม่มีคนเลย ไม่รู้เขาจอดให้กินข้าวหรือว่าเข้าห้องน้ำนะ อ๋อ นี่เป็นร้านอาหาร มีไก่ มีไส้กรอกขายนะครับ แล้วมีอะไรอีก อ๋อ มีน้ำ ผลไม้แพงครับ มะม่วงประมาณ 50 บาทนะ 40 บาท น้ำอะไรวะ อ๋อ น้ำทับทิม น่าลองกินอ่ะ ขวดละเท่าไหร่เนี่ย ขวดละ100
ទៅមើលអស់10000
2 ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะเนี่ย ดูซิว่ากาแฟเขาแก้วละเท่าไหร่ ในจุดพักรถนะครับ รู้ไหม แป๊บนึง มาดูกาแฟ แก้วประมาณ100 ชาเขียว ถ้าไซส์ใหญ่ก็ประมาณ 120 โอ้โห ราคาก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะเนี่ย ก็เดี๋ยวไปนั่งดื่มน้ำทับทิมด้านหน้ากันดีกว่าครับ รถผมยังไม่ไปนะ <laughs> เดี๋ยวนั่งดูรถก่อน นู่นรถผมคันสีดำ อ๋อ ยี่ห้อฮุนได ลองชิมดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะคั้นสดแล้วมั้ง โอ้โห นี่ไม่ใช่สดแล้วเนี่ย <laughs> หวานเจี๊ยบ ปกติถ้าทำทับทิมเนี่ยมันจะเปรี้ยวมากเลยนะ โอ้โห อันนี้คือ น้ำตาลเยอะมาก คิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว ประมาณบ่ายโมง แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องด้วย ห้องวันนี้จองมาคืนละประมาณ 2,500 นะครับ แล้วช่วงนี้ในกัมพูชาเนี่ย เหมือนจะเป็นฝนหลงฤดูเนาะ มันจะแบบ ครึ้มๆระหว่างทางนี่ฝนก็ตกมาตลอดทางเนี่ย อากาศจะครึ้มแบบนี้ครับ เห็นปั๊มเขาไหม ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย Total Energies ลานจอดกว้างแล้วแต่ว่าไม่มีคนเลยนะครับ คนน้อยมาก จากเมืองท่องเที่ยวชื่อดังนะครับ สีหนุวิลล์ไปพนมเปญไม่ค่อยมีคนเลย แล้วร้านขายของก็มีน้อย มีคาเฟ่นะครับ เมื่อกี้ตรงที่เราไปมา แล้วตรงนั้นก็เป็นร้านอาหารจีน ตรงนู้นก็เป็นฟาสต์ฟู้ด แล้วก็คาเฟ่อีก เนี่ยมีแค่เนี้ย เดี๋ยวเรามาเช็คเส้นทางกันดูนิดนึงนะครับ อีกประมาณชั่วโมง 20 นาทีนะเนี่ย ตอนนี้อยู่ประมาณกลางทางแล้วเห็นปะจากสีหนุวิลล์นะครับ ก็คือเป็น ทางด่วนตลอดทางเลยทางดีมากอะบอกเลยว่าการนั่งรถครั้งเนี้ย ทางดีไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เหมือนจากที่เกาะกงมาเนี่ย โอ้โห อันนั้นคือ เด้งจนแบบนอนไม่ได้เหมือนกัน แต่ทางเนี้ยทางดีมาก ทางด่วนสร้างใหม่ไม่รู้ว่าใหม่ขนาดไหน แต่ทางเขาก็ยังดูใหม่อยู่นะครับ ถึงแล้วนะครับ พนมเปญ โอ้ผมหิวมากเลย เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนเข้าโรงแรมดีไหม เล็งๆดูก่อน อ๋อ นี่ ของกินเยอะเหมือนกันนะไม่มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน่ากิน กินเตี๋ยวดีกว่า มีข้าวผัด เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ร้านหนึ่งน่ากิน ใช้ชามตาไก่ด้วยมั้ง อ๋อถึงแล้วนะครับ บริษัทขนส่งของเรา รถตุ๊กๆพวกนี้แพง ผมเริ่มรู้แล้วครับว่า ไปเรียกรถที่หลังดีกว่า เดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินกันก่อน เราเดินไปดูนะครับว่า จะกินก๋วยเตี๋ยวไหมหรือว่าจะกินอะไรอย่างอื่น อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็นร้านขนส่งทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นปะ ไม่มีอะไรอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวต้องข้ามฝั่งไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ตรงนี้ไม่มีร้านขายอะไรเลย เห็นไหม เป็นเมนูแบบเหมือนบ้านเราไหมแบบนี้ดูดิ อะไรวะเนี่ย ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้งก็น่ากิน เดี๋ยวเดินไปดูก่อน ก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีนะครับ อ๋อนี่ไงเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่ะ อ๋อเส้นมาม่าก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ เดินไปดูร้านตรงนู้นก่อนปะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกปะ กินเตี๋ยวดีกว่า
เตี๋ยวบ่
ก๋วยเตี๋ยวครับ น้ำตกปะเนี่ย
น้ำตก
น้ำตกหมูเหรอ
น้ำตก
เนื้อ
เนื้อ
วัว
ข้าว
เอาข้าวโอเค
บี
เอาเป็นเส้นมีเส้นอะไรบ้างอะพี่
เตี๋ยว
บะหมี่มีไหม
มีมาม่า
มีแต่มาม่าเอาเส้นเล็กก็ได้ ครับ ก๋วยเตี๋ยว เนื้อน้ำตกนะครับ
เล่นได้ชอบ
กุ้งเหรอ
กง
ใส่กับอะไรอ่ะ
กงก็มี
อ๋อ หมู เอาหมูดีกว่า เอาหมู อะไรวะ ใส่ กุ้งในน้ำตกด้วย นี่มีแคบหมู ถุงเท่าไหร่วะเนี่ย ถามเขาก่อน เท่าไหร่ครับ
អាហ្នឹងអីគេ
1,000 How much?
One.
อ๋อ 1,000 โอเค
Yeah, 1000 រៀល
8 บาทเลย
Yeah.
10 บาท
10 បាត
ประมาณ10 บาท ถุงแค่นี้10 บาทนะครับกากหมูเดี๋ยวลองกินดูหน่อยว่าแคบหมูเขาเป็นไง น่าจะคล้ายๆกันแหละ จืดอะไม่มีรสชาติอะไรเลย เดี๋ยวรอชิมก๋วยเตี๋ยว ไม่รู้ว่าจานเท่าไหร่แล้วคิดว่าน่าจะประมาณ60 บาท 70 บาท ราคาจะอยู่ในแนวนั้นนะแล้วก็เข้ามาในเมืองหลวงเนี่ยก็อาจจะแพงขึ้นก็ได้นะ แล้วเชื่อไหมว่าที่กัมพูชาเนี่ยอาหารริมทางมีทุกจังหวัด เยอะมากหาของกินได้ง่ายสุดๆมาละน้ำตก มีลูกชิ้นให้ด้วย ใส่อะไรอีกนะ กระเทียมเจียวด้วยนะครับนี่ อ๋อ อ้าวแล้วมันเป็นหมู อ๋อ แล้วเขาบอกว่าเนื้อเมื่อกี้ให้ผมเลือก ใส่เครื่องในหมูมาให้ด้วยนะ แต่ว่าลูกชิ้นนี่น่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับลองลูกชิ้นก่อนแล้วกัน ลูกชิ้นเขาจะไม่ค่อยเด้งนะ กัดไปแล้วมันก็จะ แน่นๆอ่ะแบบแป้งเยอะเดี๋ยวชิมน้ำก่อน กินได้แต่เขาให้กระเทียมเจียวเยอะมากรสชาติมันจะมีความเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ แต่เยอะนะเนี่ยดูดิ ผมคิดว่า น่าจะจานละประมาณนั่นแหละ70 บาท 80 บาทค่าอาหารอะไรที่นี่เนี่ยพอๆกับที่กรุงเทพเลยนะครับ สีหนุวิลก็เหมือนกันแล้วที่พนมเปญนี่นะครับค่าแรงขั้นต่ำของเขาเนี่ยตกอยู่วันละประมาณ288 บาทนะครับเดือนหนึ่งก็ประมาณ 7,000 บาทเนาะ อันนี้ก็เป็นค่าแรงขั้นต่ำสำหรับกลุ่มที่ต้องใช้แรงงานนะครับก็คือไม่มีทักษะอะไรใดๆใช้แรงแลกเงินนะครับ พูดถึงก็ใกล้เคียงกับไทยเนาะไทยก็ประมาณ300นิดๆ หนังหมูเขายังมีขนหมูติดอยู่เลย <laughs> แต่อร่อยดีนะเนี่ย น้ำตกก็จะไม่ค่อยคล้ายกับของไทยรสชาติมันจะแตกต่างอ่ะถ้าเกิดว่า เราเป็นคนไทย แล้วเราลองกินก๋วยเตี๋ยวของกัมพูชาเนี่ยเราจะ บอกได้ว่า รสชาติมันไม่เหมือนที่บ้านเราแต่คือมันอธิบายไม่ถูกอะครับ แต่ผมคิดว่าก็อาจจะแล้วแต่คนปรุงด้วยเนาะแต่ร้านนี้เนี่ยเขาทำน้ำตกเขาเนี่ยน้ำข้นมากเลยนะ อาหารไทยกับอาหารกัมพูชา จะมีความใกล้เคียงกัน ถ้าเทียบกับระหว่างอาหารพม่ากับอาหารไทย โอ้โห จะแตกต่างกันมากๆเลยครับ ลองมาเดากันดูว่าจานนี้จะราคาเท่าไหร่ แต่ที่นี่นะผมก็ยังไม่ค่อยโดนโกงนะ นอกจากพวกรถตุ๊กๆ ชอบบอกราคาเพี้ยนๆ เนี่ยแล้วเขาให้ถ้วยผมมาไม่รู้เอาไว้ทำอะไร กินอย่างนี้เหรอ ลองถามเขาเขาให้มาทำไมวะ ลองถามนะเนี่ยเขาเอามาให้กับผักแบบนี้เห็นป่ะเนี่ยถ้วยก็จะวางอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวผมลองถามเขาดีกว่าถ้วยเอามาทำไมพี่ ถ้วยอันนี้กินแบบนี้เหรอ
Peter Swan
อ๋อซอสเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อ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 
กัมพูชา ไป
อ๋อ อ๋อโอเค ทำยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ มันเป็นซอสยังไงอ่ะ อ๋อนี่วิธีปรุงก๋วยเตี๋ยวเขานะ แล้วก็อันนี้ใส่ไปเหรอ
ครับ
อ๋อวิธีปรุงแบบนี้เหรอเนี่ย
กินเผ็ดไหม
นิดเดียว
เนี่ย
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคแล้วก็เอานี้เส้นใส่นี้
ด้วยครับ ปีเตอร์
อ๋อแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เหรอ ยังไงอ่ะนี่เหรอ
เหนือ
อ๋อโอเคแบบ <laughs> พี่อย่างนี้เหรอเนี่ย
ครับผม
อ๋อโอเค อย่างนี้ใช่ไหม
นิดหน่อย
อ๋อนิดเดียวนิดเดียวโอเคโอเคเป็นวิธีการกินที่ อืม มันก็อร่อยแหละ กินแบบนี้อร่อยกว่า จิ้มไปนิดนึงแบบนี้แล้วเราก็กิน อันนี้นะไม่เหมือนบ้านเรา เผ็ดเหมือนกันนะเอาซอสพริกแล้วก็ซอสก๋วยเตี๋ยวอะ แล้วก็ใส่พริกสด พริกเผา หลังจากจิ้มอันนี้อร่อยมากเลย จิ้มแล้วอร่อยเว้ย มันไม่น่าจะอร่อยนะแต่อร่อย อร่อยเลยรสชาติมันจะแบบหวานหวานเผ็ดเผ็ด เก็บตังค์ครับ มีทอนไหมครับ แบงค์ใหญ่นะ <laughs> อร่อย
อร่อยไหม
<laughs> อร่อยครับ อร่อยอร่อย
อร่อยมากนะ
อร่อยมาก <laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ ครับขอบคุณครับ น่ารักดี คุยยิ้มแย้มกันดีนะครับ ชาวกัมพูชาหลายๆ คนที่ผมเจอยังไม่ค่อยมีใครทำให้ปวดหัวหรือว่าแบบน่ารำคาญสักเท่าไหร่นะ ปกติผมเนี่ยจะเป็นคนบ่นนะ มาเที่ยวประเทศนี้ผมยังไม่ได้บ่นเลยนะเนี่ย <laughs> ใช่ปะเออยังไม่ได้บ่นเลยนะมาเที่ยวเนี่ย เป็นไงก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ที่ผมกินไปนะครับ 120 บาท มันเท่าไหร่วะ 14,000 รีลนะครับ โอ้โห ราคาถือว่าเอาเรื่องสุดๆ แต่ชามเขาก็ใหญ่จริง ๆ อ่ะ ใหญ่แบบ ถ้าเป็นที่ไทยน่าจะประมาณ2ชาม ถ้าให้มันสมเหตุสมผลคิดว่าน่าจะประมาณ 80 บาทอะกำลังโอเค แต่นี่ราคามันก็ถือว่าสูงอะเดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนี้นะครับว่า บรรยากาศแถวๆนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นี่คือโซนในเมืองหลวงนะครับ อยู่ตรงใจกลางพนมเปญเลยเนาะ โอ้มีหมวกขายด้วย นี่มาดูวัดดิ เออ รูปทรงเขาแบบเหมือนโซนบุรีรัมย์เหมือนกันเนาะ เห็นไหม โอ้วัดกัมพูชา มีช้างเหมือนกัน เออ แต่กำแพงวัดเขาทำเป็นกำแพงวัดที่ไม่เหมือนของประเทศเราเลยนะครับ ดูสิ จะเป็นสีแบบอิฐสีปูนไปเลยอะสีดินดินอะเนาะ แต่ว่ารูปทรงด้านในก็ไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ เห็นธงศาสนาพุทธเขาไหม บ้านเราจะเป็นสีส้มนะแต่ของเขานี่จะคล้ายๆกับของศรีลังกา รูปทรงอะโหนี่ มีโฆษณา iPhone 16 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรียกรถกันดีกว่า ดูซิว่าราคาเท่าไหร่ 60 บาท โอเคอะพอผมจะเรียกรถสักหน่อย ดันเหลือบไปเห็นอะไรรู้ไหมเหลือบไปเห็นปั๊มปตทครับ ถ้างั้นก็ไปซื้อชาไทยกันหน่อยดีกว่า มีอเมซอนด้วยเห็นปะน้ำมันบ้านเขาลิตรละเท่าไหร่ดูสิดีเซล โอ้โห แพงเหมือนกันนะ อยากรู้มากเลยว่ารสชาติจะเหมือนที่ไทยปะแต่ผมเคยกินที่ลาวนะ ก็คล้ายๆกัน แต่น่าจะใกล้เคียงกันแหละปาลองไปซื้อดูนี่ดูสิรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เอาชาไทย Thai tea พูดไทยได้ไหมครับThai tea less sweet
Ice.
ice yes
We have 25 and 50%.
50% in real how much
7,200.
เงินเยอะ 10,000 ใช่ไหม 200 เมื่อกี้เขาเอาตังค์เพิ่มไปนะครับ เพื่อที่จะ ทอนมาให้ไม่ต้องเป็นเศษ ก็เท่ากับแก้วละนี่ 7,175 ริวนะครับ ก็เป็นเงินประมาณแก้วละ 50 บาท พูดถึงราคามันก็ใกล้เคียงกับที่ไทยเหมือนกันนะครับ แล้วในบิลราคาเขาก็จะมีราคาบอกเป็น US ดอลลาร์ด้วยนะ ถ้าเราจะจ่ายเป็น US ดอลลาร์ก็ได้นะครับ ตอนนี้คือผมลุ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะ ลองดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ขอบคุณ thank you โอ้โห หวานเจี๊ยบมาก ขนาดบอกเขาแล้วนะครับว่าเอา หวานน้อย 50% โอ้โห หวาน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  เอ๊ะหรือเขายังไม่ได้คนให้เราวะ ปกติอ่ะ เขาก็จะคนมาให้แล้วเนาะ แต่อันนี้เหมือนมันต้องคนก่อน คนแล้วก็ยังหวานอยู่ครับ ก็ถือว่ากินได้ กินให้หายคิดถึงเฉยๆ หายคิดถึงชาไทยนะ แล้วตอนที่ผมสั่งน้ำที่อเมซอนนี่เนาะเขาพูดภาษาไทยกันไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย อายุเขายังน้อยอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะคุยภาษาไทยเนี่ย ก็ต้องดูคนที่ประมาณ 40 อัพ จะพูดไทยกันได้หมด ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อย่างที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เขาก็ พูดได้นิดหน่อยนะ แต่ก็ฟังรู้เรื่อง หมายถึงเขาฟังเรารู้เรื่องแล้ว แต่บางทีผมฟังเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ดูราคาน้ำมันเขา เห็นปะตรงนู้น ดีเซล ลิตรละ 3,850 ริว 32 บาทนะครับ 91 สีแดง 33 บาท 95 39 บาท โอ้โห น้ำมันแพงเอาเรื่องเลยเนี่ย บ้าป่ะ อ๋อ โอเค รู้ไหมค่ารถเท่าไหร่ครับ แค่60 บาท ถ้าผมเรียกตามทางแบบโบกมือเรียกอะน่าจะประมาณ 120 นะครับ สิ่งที่โดนโกงง่ายที่สุดในประเทศกัมพูชาคืออะไรรู้ไหม เรียกรถตุกๆริมทางนี่แหละแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมมาเนี่ยผมยังไม่เห็นรถแท็กซี่ที่เป็นแบบแท็กซี่รถซีดานอะไรอย่างงี้เนาะ มีปะวะหรือว่าไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นแบบรถตุกๆแบบเนี้ยเยอะแยะเลย แต่ว่าในแอปเนี่ยเขามีให้เรียกอยู่นะ แต่น่าจะเป็นแบบคล้ายๆ Grab อะไรอย่างเงี้ย แต่หมายถึงว่าแท็กซี่ที่เป็นแท็กซี่บนถนนเหมือนเขียวเหลืองบ้านเราอย่างเงี้ยยังไม่เห็นเลย แต่จากที่ผมดูแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับสีหานุวิลเหมือนกันเนาะ หมายถึงว่า ความเจริญเนี่ยมัน พอๆกับสีหานุวิลเนาะ มุมนี้เหมือนเวียดนามเลยเฮ้ย เหมือนโฮจิมินห์มากเลย เฮ้ย ทำไมเหมือนโฮจิมินห์วะ มันมีความรู้สึกคล้าย เวียดนามมากเลยอ่ะ ดูดิ ถนนทางอะไรเขาก็ดีนะ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ น่าจะสนุกในการเที่ยวเมืองหลวงของกัมพูชานะ ผมไม่ได้มานานมากๆแล้วอะผมมาครั้งล่าสุดประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะ ขอบคุณ นี่นะโรงแรมผมเนี่ยมาดูกัน โอ้สูงเหมือนกันเนาะ สุดได้ <laughs> คนไทยครับ ไทยแลนด์ <laughs> สุดได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ How may I help you?
เช็คอิน
Check in. May I have your passport, please?
Sure. This ชั้น 14 นะครับ ที่นี่คือ โรงแรม 4 ดาวนะใช่ไหม <laughs> นี่คือ 4 ดาวนะครับ 4 ดาวที่กัมพูชาเนาะ ลองดูซิว่าจะโอเคขนาดไหน คืนละ 2,500 บาทนะครับ รวมอาหารเช้า โอ้ นี่ ลิฟต์เขามีวิวให้ดูด้วย จริงๆนะผมอะอยากนอนโรงแรมใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางทีขี้เกียจ รอคิวเวลาทำอะไรแบบนี้มันค่อนข้างที่จะนาน อย่างเช่นเวลาเราคิวลงลิฟต์หรืออะไรต่างๆแบบนี้เวลามันใช้เวลาเรารีบไม่ได้ อ๋อ ห้องนี้มีการ์เด้นด้วย ฮัลโหล อ๋อ นี่ตรงนี้เขามีเป็นสวนเล็กๆด้วยนะเห็นไหม ผมดูแล้วก็รู้สึกว่า เฉยๆมากเลยนะโรงแรมนี้ ลองดูวิวสิ มันก็พอเห็นวิวได้อยู่นะครับเนี่ย โรงแรมเก่าที่ผมนอนที่ สีหนุวิลล์อ่ะดีกว่านี้เยอะมากเลยนะ ราคาถูกกว่าด้วย อันนั้นคือละ 2,000 อันนี้คือเป็นเหมือนโรงแรมแบบ ราคาประมาณ 1,600 ถ้าเทียบกับที่บ้านเราก็ 1,600 โอ้นี่เขาเพิ่งจะมาทำความสะอาดอันนี้ยังเปียกอยู่เลยเห็นปะ ดูสิ โอ้โรงแรมนี้ถือว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มกับเงินที่จ่ายไปแล้วมันมีแบบ มีเสาแบบนี้ด้วยอ่ะ ขอย้ายห้องได้ไหม ทำไมต้องมีเสาแบบนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยลืมสังเกตไปเลยแล้วทำไมต้องมีเสาตรงนี้ไม่ชอบเลยอ่ะมีเสาอยู่ในห้องแบบนี้ดูดิ เนี่ยจริงๆมันต้องเป็นห้องแบบนี้นะครับเห็นปะ มันต้องไม่มีเสาดิแล้วอันนี้มันคือมันมีเสาอ่ะ ดูเลยอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ผมไม่โอเค จะถือว่าเรื่องมากก็ได้นะเพราะว่า มีเสาแล้วผมไม่ชอบห้องที่มันมีเสาอยู่ในห้องอะมันดูแบบ ยังไงก็ไม่รู้อะ Can I change the room to this one? I don't like the pole.
The pole, okay.
Yeah,
Okay.
I'm not comfortable with it.
Okay. Let us check with
Yeah.
let me check with my team first if they have the room in the corner or not.
Please. Okay, yes, thank you.
Okay.
ถ้าเกิดได้ห้องแบบนี้จะเปลี่ยนกันไหมครับ ผมรู้สึกมันดูอึดอัดบอกไม่ถูก Is your friend calling? Yeah.
Yeah. Now I'm talk with him.
Yeah.
So you didn't like this room, right?
I don't like the pole.
Oh, okay.
It's very big. You have the room without the pole?
Yeah, wait a minute. I will check with our team.
Yeah. If it's small, it's okay, but this is a very big.
Yeah. <laughs> Yeah, I'm sorry about that.
<laughs> Yeah, it's okay. นี่ดูห้องเขานะ อันนี้คือห้องที่ผมจองนะครับ ราคา 80 ดอลลาร์ อันนี้เป็นห้องแบบ one bedroom นะอันนี้ มาได้เปลี่ยนห้องเรียบร้อย อันนี้คือสภาพลิฟต์ปุ่มกดนะครับ <laughs> ของโรงแรม 4 ดาว 4 ดาวจริงๆเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะ 4 ดาวจริง แต่ดูยิมเขาซะก่อน ใช้Technogym ด้วยนะ เห็นปะ ถือว่า luxu สุดๆเลยนะเนี่ยอ๋อ ห้องข้างๆกัน เห็นปะเมื่อกี้ห้องนี้ ตอนนี้ได้ห้องนี้ปะลองดูโอ้โอเค เออ มันต้องแบบนี้สิมันทำไมไม่ให้ห้องนี้ตั้งแต่แรกล่ะ เออ ห้องนี้มันยังดูดีกว่าตั้งเยอะนะโอ้อันนี้ดูจากด้านบนแล้วเหมือนที่ไหนรู้ไหมเหมือนจาการ์ตาเลยนะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าเมื่อกี้ห้องมันมีเสาใหญ่ๆบังวะ มันก็เลยดูเหมือนแบบ มันดูไม่ค่อยแพงอะเกี่ยวไหม น่าจะเกี่ยวเนาะ เนี่ยพอตอนนี้ก็เออดูโอเคขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่เหมาะสมกับคำว่า4 ดาวสักเท่าไหร่ ดูเตียงสิ เฮ้ยเออแต่เตียงเขา firm ดีนะเนี่ย ไม่ใช่สองเตียงต่อกันนะ โอ้โห เตียงดีมากโรงแรมนี้ อ๋อ อันนี้อะไรมันตกมากองอย่างนี้แล้วเนี่ย อ๋อ ผ้าเช็ดเท้า โอเคอ่ะ อันนี้โอเคกว่ามากเลยนะ แนวแนวแบบโรงแรม3 ดาวอ่ะ ไม่ถึง4หรอก แต่ราคาก็ถือว่าแพงไปนิดนึง มีเตารีดให้ มีรองเท้าใส่ในห้องนะครับ มีเซฟ ไฟฉาย เออ ตู้เย็นก็มีนี่ นี่เราดูโต๊ะทำงานเขาอึ๊บ โอ้โห นั่งสบายมาก ก็สำหรับ vlog ในวันนี้ผมคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมได้เดินทางมาถึงพนมเปญอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็episode ถัดไปเนี่ยผมจะพาไปดูว่าเมืองหลวงของกัมพูชาในปีนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะเจริญมากแค่ไหน หรือว่าจะมีอะไรดี มีอะไรไม่ดีบ้างนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามซีรีส์กัมพูชานี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ